ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมื้อลอยกระทงครับ มื้อนี้ผมก็ได้นัดน้องๆ ไว้อยู่ ว่าสิพากันไปลอยกระทง อยู่แถวๆ เซ็นทรัลพระราม2ครับ เดี๋ยว ผมก็สิไปเซ็นทรัลพระราม2ครับหม้องนี้ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งบรรยากาศกัน ว่าวันหยุดแล้วน้องๆเขาไปเที่ยวจั่งใด แล้วเราสิไปติดตามกันว่า ไปพ้อเวลาเขาไปพ้อหมู่หลายๆคนน่ะเขาสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับ ว่าไว้ เดี๋ยวสิไปพ้ออีกหลายๆคนอยู่เซ็นทรัลครับ มีแต่สาวงามๆ ท่าเบิ่งเอา สวะย้านติดโควิดเลยปิดดัง เวลาขึ้นรถเมล์อยู่ไทยมันต้องปิดดัง คันซั้นเขาก็บ่ให้ขึ้น ครับ ตอนนี้ มาฮอดเซ็นทรัลแล้ว สิลองย่างไปเบิ่งหลังสวนครับว่า สิพ้อน้องๆเขาบ่ ครับ เดี๋ยวฮอดหลังสวนผมถ่ายอีกเทื่อหนึ่งแล้วกันครับ นี่ครับเซ็นทรัล
ข้างนี้ข้างหน้าเลย
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ ในสวนเซ็นทรัลแล้ว มื้อนี้ อยู่สวนหลังสวนเซ็นทรัลครับ เขามีงาน กินปูดูทะเลเขตบางขุนเทียนครับมื้อนี้คนหลายแรงครับ เดี๋ยวผมสิ พาเบิ่งถ่ายเบิ่งรอบๆเด้อครับ ว่าเป็นจั่งใด ครับผม
คุณตำรวจตำรวจเห็นปะ
ไป
โอ้ ดูข้างล่างเลย
เออ
โอ้นโอ้นไอ้ยัง
อ่า
ว่าตกใจ
พู้นครับ เขาจัดงานอยู่พู้นผมย่างออกมาทางหลังสวน คนมันหลายแรง
อยู่ตลาดสุขสวัสดิ์
นะครับ คนมาซื้อกระทง หลาย คนมาเที่ยวหลายครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ มาฮอดตลาดสุขสวัสดิ์ ซึ่งเป็น แหล่ง ที่เป็นตลาดที่ว่าคนลาวเขามักมาเที่ยวกันครับ มื้อนี้ผมก็จะ มาถ่าย ลองเบิ่งว่าเวลาเขามาเที่ยวเขามาเที่ยวกันจั่งใด นะครับเบิ่ง เดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เดี๋ยวมาย่างเบิ่งตลาดเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวพาน้องวามาซื้อเสื้อผ้าก่อน
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันใน YouTube นะคะ แต่มากับไผ มากับไผ สวัสดีครับ
อ้าวลอยกระทงยังพี่ยง
ยังกำลังมาหอด
ยัง
ไปเดินออกไป
ไปได้
นี่ไงน้องวะ เนี่ย 60 บาท เอาอะไรก็เอาเลย นี่ครับน้องวากำลังถ่ายรูปกับกระทง ไปเดี๋ยวสิเฮาสิไปลอยกระทงกับน้องวากัน
มาเด้อมาลอยกระทง
ไปเดิน
กำหนดราคาใดๆไว้ทั้งสิ้น
ใส่มีตำรวจยัง
แล้วแต่ท่าน
ฮะ
ตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์ของท่าน
มีตำรวจใส่ชุดสีดำ
เชิญเลยนะครับถ้าท่านไม่มีก็ไม่เป็นไรรับดอกไม้พวงมาลัยไปได้เลย เพราะฉะนั้นเชิญเลยนะครับเชิญเลยทุกอย่างโปรดอย่ารอช้านะครับ
ครับดูน้องวะลอยกระทงนะครับ
เชิญเข้ามาจับจอง
อธิษฐานอะไรก็ไม่รู้
เจ้าของพวงมาลัยดอกไม้ที่ทางตลาดสวัสดีได้จัดเตรียมเอาไว้
ดูน้องวะลอยกระทงนะครับ
เพื่อจะให้ท่านสักการะบูชาองค์ปู่ย่าดอกไม้พวงมาลัยทางตลาดสวัสดีเราไม่ได้กำหนดราคาใดๆไว้ทั้งสิ้นนะครับเรากระทำขึ้นกันเองเพื่อจะให้ท่านเข้ามาสักการะบูชาองค์ปู่ย่าเพื่อจะให้มาขอพรขอบารมีให้เกิดเป็นสิริมงคลกับตัวของท่านเองที่ได้เดินทางเข้ามาทางตลาดสวัสดีวันนี้แค่ท่านเดินทางเข้ามาทางตลาดสวัสดีก็ขอบพระคุณกับลูกค้าทุกท่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตลาดสวัสดีอยากจะมอบสิ่งดีๆเพื่อจะเป็นสิริมงคลกับตัวของท่าน
กระทงน้องวะลอยไปไหนก็ไม่รู้ นี่ครับ
ให้เข้าสักการะบูชาองค์ปู่ย่าขอพรขอบารมีกับพระองค์
รอบๆ อยู่ตลาดสุสานมันจะเป็นสระนะครับสระแล้วมี
องค์ปู่ย่าองค์ปู่วิรูปักโขนาคราชและ
แม่นแล้ว
คนเต็มเลยครับ
ย่า ภาคีพระนพเกศภาคีวิทูทิเทวี
นี่คนบ้านคอยอยู่
ไหน
นี่สวอน
ลำวงวันลอยกระทง มื้อนี้เจ้ามือ ค่ายาง วนถีบวนแดนมื้อนี้มาเลี้ยงปลอบใจ
แม่น
เลี้ยงปลอบใจข้าวปุ้น
อันนี้ อันนี้บ่แม่นข้าวปุ้นนี่ มาซั่ว
อิหยัง เอ๊ะบักถั่ว
อันนี้ก็บ้านเขาเอิ้นว่าหยังวะ
ภาษาเจ้าเอิ้นหยัง
กระด้าง เพราะว่าบ่รู้นะ
นี่เด้
กล้วย นั่น
เดี๋ยวเราสิเบิ่งว่าน้องวะสิเฮ็ดจั่งใดกิน
หาเบิ่งเด้อ
<laughs> ขั้นแรกเอา ถั่วงอกใส่
แม่น อันนี้ตามภาษาข้อย ตามสูตรข้อยน่ะ
นี่หยังนี่หัวปี
แม่น อันนี้กะหล่ำแม่นบ่
ผักกาดดอง
บ่แม่นเว้าผิดเด้อ ง่ายๆ
นี่สูตรน้องวะ
สูตรของ ไม่มีแตง
เดี๋ยวผมขอปรุง ขนมจีนกันครับเดี๋ยวจังสิมาถ่ายใหม่ บรรยากาศขี่รถ กระป๋อง น้องวาพาขี่รถกระป๋อง มาลงคงเคงอยู่ มาลงมาเลง
เพราะนั้นก็นั่งรถ140ต่อ รถ140แล้วก็ ลงมาประกอบ
ครับตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าละ ผมก็ได้ ไปส่ง น้องวะกลับบ้านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงส่ำนี้แล้วครับผมครับ สวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับ